งานนี้ชื่อ The Parade คล้ายๆกับเหมือน The Parade สมัยก่อนนะเนาะมันมีอายุมาแล้วเป็นร้อยปีของเก่าของแก่จากประเทศอิตาลีแบรนด์ใหม่ล่าสุดของไทยแล้วนี่แหละครับไม่รู้ว่าคนกับรถไม่รู้อะไรจะพังก่อนกันนะแต่ว่าสู้ทนแน่นอนนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่งาน DOM นะครับที่ตึก DOM งานของดอมเอง งานนี้ชื่อ The Parade คล้ายๆกับเหมือน The Parade สมัยก่อนนะเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จัดงานให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยได้มาสังสรรค์กัน แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากรถมอเตอร์ไซค์หลาย ๆ ค่ายมาได้ลองกัน มีทั้งรถเล็ก รถใหญ่ รถไฟฟ้า มีหมดเลยที่ตึก DOM นะ จะจัดขึ้นมาเรื่อย ๆ แต่เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันก่อนว่า มันมีรถยี่ห้ออะไรบ้างครับ ไปดูกัน ครับมาเริ่มต้นกันที่ Rock Me ครับ เป็น Custom Designer สไตล์ของ Rock Me ก็จะเป็นแบบ Old School นะนี่แฮนด์โหน หน้า Springer แบบนี้ หน้ายาว Springer นะหรือชอบแบบแนววินเทจนะ อารมณ์แบบเป็น sidecar อย่างนี้นี่ดูแล้วขี่แล้วเหมือนเอลวิสเหมือนเอลวิสนี่นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อที่ Rock Me ได้เลยนะครับ นี่ ล้ำๆแบบนี้เนี่ยรถไฟฟ้าแน่นอนครับ และนี่ครับพันธมิตรของเราครับสตอมนะครับ วันนี้มาในรูปแบบที่แบบเฮ้ยไม่ใช่สกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบคราวที่แล้วเฮ้ยวันนี้มาเป็นเต็มรูปแบบอะแบบเป็นมอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แต่ตัวนี้ครับสตอมบู นี่กระทิงดุของเราเป็นรถไฟฟ้า เครื่อง 10,000 วัตต์ครบๆเลยดิสเบรกหน้าหลังโอ้โหมี riding mode มีอะไรทุกอย่าง และสำหรับคนที่ชอบแบบแนว extreme นี่ Storm Ant นี่รถไอ้มดแดงเรานี่ เป็นสไตล์แบบเหมือน mountain bike น้ำหนักแบตเตอรี่อย่างเดียว 37 กิโล นี่มาครบเครื่อง 3,000 วัตต์ จดทะเบียนได้ นี่ขี่มันแน่นอนครับคนที่ชอบแบบออกแนว extreme เล็ก ๆ ในเมืองนะครับ ตัวนี้เหมาะมาก น่าโดน และตอนนี้อยู่ที่บ้านของมอเตอร์วิวครับมอเตอร์วิวเนี่ยศูนย์ของเขาอยู่ที่เพชรบุรีตัดใหม่ ก็จะมีรถหลาย ๆ ยี่ห้อ ไม่ว่าเป็น Scomadi KTM Husqvarna แล้วก็ Royal Enfield นะครับ มีรถหลากหลายอ่ะตั้งแต่รถเล็กยันรถใหญ่เลยอะนะ สนใจติดต่อไปได้ที่มอเตอร์วิวครับ วัตถุประสงค์ของงาน The Parade เนี่ยเราก็อยากจะจัดเพื่อที่จะให้หลาย ๆ ค่ายอ่ะได้เอาของมาโชว์ได้มีโอกาสให้เพื่อนๆอ่ะได้ลองขับขี่ เพื่อที่ได้ทำความเข้าใจกับรถที่มันมีนวัตกรรมใหม่ ๆ หรือแม้แต่รถบางคันที่แบบอาจจะดูเก่า หรือว่าดูแบบเฮ้ยเทคโนโลยีมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันได้feeling ไงมีความสุขอ่ะงานนี้เหมือนจัดแผนกของเล่นเลยให้กับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับบูธต่อไปครับ e-tron และนี่ครับรถตัวเรือธงก็เลย Myra เครื่อง 7,000 วัตต์ โอ้โห ขวัญใจไรเดอร์จริงๆครับ รุ่นนี้เนี่ยส่งของกันเร็วมากนะ top speed เนี่ย 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พูดเป็นเล่น รถคันแค่นี้ นี่อยากได้อยากลองต้องมาที่งานครับมาและคราวนี้เราจะมาดูของโบราณกันบ้างไม่ใช่ของโบราณธรรมดานะมันมีอายุมาแล้วเป็น100 ปีกับนี่ครับฮาร์เลย์เดวิสันโอ้โหนี่ก็เป็นรถที่พัฒนาขึ้นมานะครับปัจจุบันก็ใช้เป็นเครื่องหม้อน้ำกันแล้วมีทั้งรถเล็กรถใหญ่รถแนว adventure นะครับไม่ว่าจะเป็น Nightster เครื่องยนต์ 937 ซีซีนี่ Sportster S นะครับเครื่องยนต์ 1,250 ซีซีแล้วก็รวมไปถึงรถในสไตล์ adventure กับ Pan America เครื่องยนต์ 1,250 ซีซีซึ่งแน่นอนหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยฮาร์เลย์จากก้านกระทุ้งมาเป็นหม้อน้ำมาเป็นรถ high performance มันจะเป็นยังไงเอาอยากรู้ลองสิครับลองสิครับรออะไรและถัดมาครับนี่ก็เก่าแก่เหมือนกันตั้งแต่ปี 1902 ครับกับ Triumph ครับวันนี้ก็จัดมาครบๆนะครับใครชอบแนวจิโก้หน่อยนี่ผมแนะนำเป็น Bobber Bobber นี่ก็โอ้โหแบบเบาะเดียวนะครับบอกเลยว่าตัวเนี้ยเล่นได้เยอะคุณจะไปแต่งอะไรได้หมดนะครับเบาะนี้ก็ถอยได้อีกนิ้วหนึ่งนะ สำหรับใครขายาวนะถอยได้อีกนิ้วหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นแบบสไตล์หวานเย็นแนะนำเป็นตัว T120 นะครับรถตัวนี้นี่ครองใจคนมาหลายยุคหลายสมัยมากแล้วนะครับเพราะว่าด้วยสวดทรงองค์เอวมันโอ้โหมันไม่ค่อยต่างจากตัวเก่าๆเท่าไหร่หรอกเริ่มตั้งแต่ปีช่วงยุค 50 น่ะสไตล์นี้ก็ยังอยู่ และนี่ก็เป็นอีกแบรนด์เก่าแก่เหมือนกันแต่อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อกันกับโมโตกุซซี่ครับนี่ก็ฉลองครบรอบ100 ปีตั้งแต่ปี 1921 ครับจนถึงปี 2021 รุ่นนี้กับ V7 หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อมันนะแต่ว่าถ้าเกิดคนเล่นรถอาจจะชอบนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าสำหรับรถโมโตกุซซี่เนี่ยเป็นรถที่รวมเอาข้อดีหลายๆของหลายๆยี่ห้อหลายๆแบบหลายๆโอ้โหเยอะขับเคลื่อนแบบเพลาแบบ BMW นี่มีให้เหมือนกันเป็นเพลาครับเป็นเพลาขับครับและสุดท้ายครับคุณจะได้ความเนียบในสไตล์อิตาเลียน นี่ของเก่าของแก่จากประเทศอิตาลี แล้วมาดูครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านของเวสป้านะครับแต่ว่าเขาวันนี้เขาเป็นแนวสปอร์ตนะครับกับ Aprilia ครับ SRGT 200 สีสันสดใส มีทั้งแบบเป็น base model นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันสปอร์ตซึ่งข้อแตกต่างมันดูไม่ยากก็คือสีสันที่มันจะสดใสกว่า โดยเฉพาะล้อแม็กสีแดง เป็นรถที่ออกมาในสไตล์ Scrambler Scooter นะครับ จะเห็นได้จากดอกยางที่เป็นบ้างๆนะ แล้วก็โช้คมันจะยาวขึ้นมานิดนึงสำหรับคนที่ต้องการแบบการผจญภัยเล็กๆในเมืองนะโอ้โหกรุงเทพหลุมบ่อโอ้โหหลังตรงหลังเต่าเยอะไปหมดเลยเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยเหมาะมาลองมาลองต้องลองต้องลอง สำหรับงานนี้นะครับสิ่งที่สำคัญเลยสำคัญมากๆเลยก็คือการที่ได้มาลองรถ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะโอ้ยเห็นรถมาโอ้ยเปิดดูแคตตาล็อกเปิดดู YouTube เปิดดูแบบ Google ดูมันทุกวี่ทุกวันเลย แต่ไม่เคยได้ลองขับ มางานที่ตึก DOM อะรับรองได้ขี่รถทุกคันที่อยู่ที่นี่แน่นอน แล้วก็มาถึงของเก่าของแก่อีกชิ้นหนึ่งจากประเทศอเมริกาครับเป็นเพื่อนบ้านของ Harley Davidson และนี่คือมอเตอร์ไซค์ Indian ครับตัวนี้ Indian Chief ซึ่ง Indian Chief เนี่ยก็จะมีล้อเป็นล้อแม็กนะครับโหดำขับทั้งคันเลยแต่ในขณะที่ถ้าเกิดคนที่ชอบความเร็วความทันสมัยก็เป็นนี่ครับ Indian Scout เครื่องยนต์ 1,133 ซีซีตัวนี้เป็นเครื่องระบายความร้อนด้วยน้ำที่เป็นระบบแบบโซ่ขับเพลาราวลิ้นนะครับเป็นของเก่าของแก่จากอเมริกาเหมือนกัน100 กว่าปีแล้วเหมือนกันนะครับเคยลองยังไม่เคยมาลอง ของเก่าของแก่เราไม่ได้มีเพียงแค่ทางฝั่งอเมริกาหรือยุโรปนะฮะฝั่งเอเชียเราก็มีของเก่าของแก่เหมือนกันนี่ครับมอเตอร์ไซค์อายุ100 ปีครับเพิ่งฉลองครบรอบ100 ปีไปเมื่อตอนปี 2020 กับซูซูกิครับ <laughs> ตัวนี้ Burgman 400 ถ้าถามผมอะผมว่า Burgman เนี่ยเป็นรถ big scooter ในตลาดบ้านเราที่ผมว่าขับขี่ดีนะเพราะว่ามันเป็นโช้คเดี่ยวหลายๆค่ายก็จะเป็นโช้คคู่ไว้รับน้ำหนักส่งของบ้างแบกคนบ้างอะไรบ้างแต่ว่าตัวเนี้ยผมว่าออกแนวสปอร์ตนะครับกับสีสันในเนี่ยเทาลัมโบอีกแล้วก็ถัดมาครับถ้าเกิดสนใจรถในแนวคลาสสิกเล็กๆนะครับกับ SV 650 ซึ่งก็จะเป็นรถที่ได้รับความนิยมอยู่นะครับเครื่องยนต์ 650 cc แบบ V Suzuki เนี่ยหลายคนแบบอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอะไรต่างๆว่าเอ้ยมันยังไงมันจะต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง Suzuki ครับทนคนบ้าขี่ซูครับไม่รู้ว่าคนกับรถไม่รู้อะไรจะพังก่อนกันนะแต่ว่าซูทนแน่นอนนะครับสำหรับเครื่อง GSX-R นั้นเนี่ยตัวที่มีบุคลิกมากที่สุดแล้วก็คงจะเป็น GSX-R ปี 2005 หรือที่เรารู้จักกันใน K5 นี่แหละแต่ว่าอยู่ในรูปร่างแบบสไตล์เรโทรก็คือคาตาน่าตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ 1000 ซีซีถ้าเกิดเอาเป๊ะๆมันจะประมาณ 998 ซีซีนะครับเป็นเครื่องของ K5 ให้พละกำลังอยู่ประมาณ 150 แรงม้าผมบอกเลยโอ้โหตัวนี้ได้รับความนิยมมากยี่ห้อนี้หลายคนคงไม่รู้จักแน่เลยเพราะว่าเขาเพิ่งจะเปิดตัวไปเป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุดของไทยแล้วนี่แหละครับกับ Alpha Volantis ครับกับตัวนี้ Horizon 300 cc เป็นสกูตเตอร์แนวเรโทรรูปร่างสวดทรงนะครับรายละเอียดแบบดีมากอะ งานนี้นะครับก็เป็นงานแบบน้องๆ Bike Week เลยมีรถมาเยอะๆแต่ว่ารถที่มาในงานนะให้ลองนะไม่ได้แบบว่าขี่ไปสุมหัวกันไปรวมตัวกันแล้วลองรถอะไรไม่ได้เลยแต่จริงๆ Bike Week โดยมากไปรถหน้าตาเหมือนกันหมดอะรถก็แบบยี่ห้อเดียวก็ยี่ห้อเดียวไปหมดเลยเป็นแถวเลยจอกันเป็นกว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 นมันไม่ค่อยมีอะไรใหม่อะนี่ใหม่อีกแล้วนะครับกับแบรนด์จากประเทศจีนครับจงเซนในบริษัทของเขานะครับก็จะมีไซโคลนนี่ก็จะเป็นรถในสไตล์บิ๊กไบค์พรีเมียมของจงเซนในขณะที่ก็จะมียี่ห้อซิเนโก้ซึ่งซิเนโก้เนี่ยก็จะเป็นตระกูลรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็น RE3 จากไซโคลนหรือว่า ES นี่ก็จะเป็นรถในสไตล์รถไฟฟ้า แล้วก็ยังมีรถในสไตล์ Adventure Touring นะครับจาก Cineco เหมือนกัน ตัวเนี้ยเป็นรถไฟฟ้าเครื่องยนต์ 8,000 วัตต์หน้าตาเหมือนรถสไตล์ motard นะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะได้รถ แต่ว่าราคาไม่แพงมาก นี่ผมขอแนะนำเลย สหการประมูล สหการประมูลก็มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ แต่ไม่จำเป็นต้องไปถึงสหการประมูล เพราะว่าเราสามารถประมูลออนไลน์ได้นะครับ สนใจติดต่อรายละเอียดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปดูได้นะครับในเว็บไซต์ของ Union Auction นะครับหรือว่าสหการประมูลครับ
อันนี้มีลานเบียร์ด้วยเหรอพี่
มีด้วยครับ
<laughs> มาแล้วนั่งกินเบียร์
ว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์มันขาดไม่ได้หรอกโต๊ะเหลืองเนี่ยบางทีก็เป็นโต๊ะแดงแต่บางที่ไปอาจจะเจอโต๊ะเขียวซื้อรถเสร็จ มันก็ต้องซื้อหมวกดิ นี่เรามีหมวกซิมสันครับจากประเทศอเมริกาครับจำหน่ายโดย Life and Custom นะครับและนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับกับหมวกกันน็อกในสไตล์แบบ High Performance นะครับกับ BKK Speed มีหลายสาขาเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกวินเทจหมวกวิบากหมวกสไตล์เจ็ตนะครับหมวกแบบใช้ขี่สกูตเตอร์ใช้งานในเมืองง่ายๆหายใจคล่องๆอ่ะนะครับหรือหมวก High Performance นะครับอย่าง Scorpion SJC AGV โอ้ยอีกหลายยี่ห้อนะครับสนใจเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ BKK Speed ได้ครับเดินวนในงานร้อนมากนะครับแต่พอมาอยู่ข้างในก็ยังมีกิจกรรมน่ารักน่ารักอยู่นะครับและนี่ครับเรามีน้องนัทและทีมช่างของเรานะครับกับ Studio One ครับเป็น ทีมช่างสักการเริ่มต้นเป็น biker ไม่ได้เพียงแค่ไปลองขี่รถนะครับบางคนมีรถแล้วมีหมวกแล้วแต่ยังไม่มีรอยสักอย่างเงี้ยเชิญได้นะเฮ้ยสักคิ้ว สักคิ้วใครที่มาแล้วยังไม่เจอรถที่ถูกใจดูไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดสนใจอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็มาหาเราได้นะครับที่ตึก DOM นะครับนอกจากที่เราจะเป็นศูนย์บริการแล้วเราก็ขายรูปแบบแฟรนไชส์ในการซ่อมรถนะครับ DOM Delight of Motorcyclist รถมือ 2 เราก็มีนะครับรถแพงก็มีรถราคาแบบสมเหตุสมผลนู่น touring ก็มีนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีรถอีกหลายๆรูปแบบจะสกูตเตอร์ไฟฟ้าสกูตเตอร์พรีเมียมสกูตเตอร์ตลาดทั่วๆไปรถเนี่ยตั้งแต่รถเล็กรถกลางรถใหญ่โอ้ยมีหมดนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เจอทุกคนครับที่รักการขับขี่มอเตอร์ไซค์ DOM ขอบคุณมากๆครับ